สบายดีพี่น้อง กำลังสิออกนาพี่น้องเอ้ย พาบ่าวไก่ออกนาครั้งแรกไปเกี่ยวหญ้านำแม่เฒ่า เกี่ยวหญ้ามาเฮ็ดหยังแม่เฒ่า
เอา โอ้ยถ่ายคลิปมานี่เอา <laughs> สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่เฒ่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวงัวหิว
แม่เฒ่าเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เรียกไปเสร็จแล้วพอได้แกะ
แม่เฒ่า ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวพี่น้องมื้อนี้
อ่ะไปลูกไป
ไปพี่มา ไปไปอีลอยก็ไปนะโอ้มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่ ปิดหน้าปิดตาพี่น้องเอ้ยบ่เห็นขนาด มาขึ้นมาลูก บ่าวไก่เฮาสิไปนานะแม่เฒ่าพี่น้อง สิไปนาครั้งแรกนะแม่เฒ่าไปเกี่ยวหญ้าพี่น้อง
ไปเกี่ยวหญ้าวัน
แล้วเรื่องกับเรื่องตลาดพี่น้องมื้อนี้
เออเกี่ยวหญ้าพอได้ให้งัวกินงัวหิว
บ่มีคนพี่น้องเอ้ยตลาดก็เงียบเลยนะ
ให้เฒ่าไก่เกี่ยวจะเกี่ยวเป็นอยู่บ่เนาะ
อืม ให้บ่าวไก่เกี่ยวซอยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สิเกี่ยวเป็นอยู่บ่ลูกเคยกก
อืมเราเกี่ยวหดเขาพอ
เออ
อะไรเนาะอีหละคำแพงเนาะ
เกี่ยวหญ้าแล้วก็สิอั่น
ไปไป
พาพ่อเฒ่าไปหาหมออยู่สวรรค์
เฒ่าก็สิไปโรง
เออ
เออ
หมอได้พี่น้องเอ้ยแม่นี่
ไปสวรรค์บ่แม่น
ไปสวรรค์พ่อเฒ่าดาเมิดก็ไปกวด หมอนัดเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งเนี่ยสามเดือนก็บ่ไปเทื่อหนึ่ง
เฒ่ากะ
สบายดีพี่น้องสบายดีสามผู้ชมเด้อ
เฒ่าก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย
จ้ะพ่อเฒ่าบ่สบายพ่อเฒ่าก็ได้
ไปเอายาคู่เดือนคู่เดือนพ่อเฒ่าเฮาค่ะ
เฒ่าก็เป็นพันยาเฒ่า
เอาผ้าบ่แห้งๆพ่อเฒ่าก็ได้เป็นพยาธิประจำตัวเพิ่น
แวะซื้อน้ำอ้อยพี่น้องอะ น้ำอ้อยสดๆเลยพี่น้อง
อยู่บ้านไหนโอ้ยไปหน้าอยากได้
โอ้อยู่ฝ่ายทหารแม่นบอก
เออเออได้ ผู้ที่เป็นสิบเจ็ดนะบวกใส่กันเลยก็ได้
โดยโดย เอานี่ นี่ดิเอา
เช้าหนาวเลยเนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่ก็หนาวอยู่ได้เนาะเมื่อคืน
คือเลยเนาะใส่หมวก คือชาวสวนอะไรวะ
คือโจร อืมอ๋อก็เช่าสวนมื้อหน้านี่สิไปปลูกมันคานี่จะบ่ฮู้ว่า
ปลูกมันก็ได้เงินได้
อืมได้เงิน
ปีหน้าข่อยสิปลูกมันหมดผู้บอนบาด
เอ้ยนะปลูกมันที่ให้เฮาปีหน้า
ดินเจ้าก็ปลูกดินแต่หน้าข่อยก็ปลูกได้ได้ซาวล้านบ่แม่นเบ้า
อืมได้มา
อืมปีเนี้ยหน้าปีนี้น่ะมันคิดบ่ออก
ปลูกซื่อๆเนาะถ้าเอาแต่เงิน อืม
อืม
บ่เฮาเห็นจะว่าจะปีกายไปซื้อปลูกสิปลูกมันนะ
สมองมันเสื่อมคิด
ลืมว่าซั่น
คิดนำลูกหลาย
ลืมพี่น้องเอ้ย
คิดนำลูกหลายพ่อว่าสิดูดตัวนี้นี่
อืม
ปีนี้ก็เฮ็ดนาแซงแน่ล่ะจังบ่จักบุกบุกอีก
อืม เออก็เฮ็ดนาแซงนำปีนี้แล้วก็ลืมเนาะ
เออ เฮ็ดนาแซงแน่ล่ะมาละโง่มาลืมซะปลูกมัน
มันเป็นราคาได้คุมื้อนี้นะ
เออมันโลหนึ่งสองพัน
อืม
เสียดายเด้ข่อยว่า มันหนักเด้มันบ่คือแนวอื่น
มันมันหนักมันหนักกว่าข้าวอีกโลหนึ่ง
อืม ข้าวนั่นโลหนึ่งสามพันมันโลสองพันปลูกมันได้ดีกว่า
อืม อืม
บ่ถูกเนาะ
ปลูกมันผัดบ่ถูกอีกพุยเพยอันนั้นนี่ก็บ่เออ
เออ เออปลูกแล้วก็ปะทันเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันใด
อืม อืม
บ่ได้ครัวมัน
ใส่ก็สิบ่เท่อข้าวข้าวผัดได้คั่วอีกเนาะ
เออได้กว่าเขาข่อยว่าโอ้ยปีน่ะ
ปลูกแล้วผัดยังมากันย้านอัน
บัวสวรรค์ได้จักหน่อยจะเบิ่งไหมแคมทางแล้วปลูกเต็มหมดเลย
อืม
รวยเท่าใดแฮ่งรวย โอ้ยข่อยว่า
หัวกลางขางพี่น้องไม่เถานี่
เออ
เขาสิปลูก
เป็นสาวทนบุกมั่นพี่นะ
บางบางเทื่อเขาขายอันเฮาบ่ได้เก็บเขาขายโลดได้ก็มีเนาะแม่เนาะ
สิปลูกมัน พี่น้องเอ้ย เออ เขาขายเป็นสวนสวนใหญ่ก็ได้ซาวล้าน
อืม อืมเขาเจ้าขายนะ
เออ เขาสิปลูกมันเขา จ้างเขาว่าบุกบอกเขาเลยปลูกปลูกมันหมด
เขาปลูกอะไรก็แล้วถ้าเอาแต่เงินเนาะ
เออถ้าเอาแต่เงินเท่านะ
ใครก็ปลูกข้าวอยู่เฮาบ่ได้ลงทุนหลายหั้นนะ
ใครใครกวาดดำนา
อืม
ขาย
ฮอดเลยพี่น้อง ป้าพี่น้องค่ายทหารพี่น้องนี่นะ อัน
ป่าเรื่อง
ติดกับดินแม่เฒ่าเลยอันนี้แม่นเป็นดินแม่เฒ่าหมดพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ นี่ป่านี่เด้นี่แม่
ป่านี่แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย
คัน จอดบนหุ่มมันถึงเจาะลงคอยสิลงนี่เออละโง่มาบ่
ป่าเรื่อง ขนมแบบนี้มันไปใส่
เป็นดินแม่เฒ่าตะกี้ทางเอาหมดเลยพี่น้องเอ้ยป่าขึ้นพี่น้อง
ขนม
จอดใช่ไหมจอดข้างในอยู่อะไรวะ
ฮะ
ทางขางนี่หรือของทางขางนี่เหรอ
เออจอดให้แม่ลงพูน
ต้องใส่
เด้ในหอดพี่แม่
สิไปจอดไซนี่จอดเท่านี้ติ
จอดในอยู่เหรอ
บ่อัน เอาทางนี้มันบ่มีอันนั้นบ่อนเขา
เออเอองอกกันไป
โง่ก่อน เด้นี่ป่าปีหน้าสิปลูกมันตัวนี้
อืม
ตัวป่านี่สิ
อืม
ดินแม่เฒ่าหมดพี่น้องอ้อมไปนี่
ดูสิปลูกมันนี่
พี่นาเพิ่นสิปลูกมันเพิ่นว่า
ป่าเรื่อง
อืม
ขนมสตรอเบอรี่ดิ
โดย อ้าวป้าได้สิฮู้ลูกป้าบ่ได้จับ จะไว้ใช่ซะลูก
เด้ปีหน้าสิปลูกมันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าสิหาให้
บ่หลายดอกสองเฮกตาร์
แม่เฒ่าสิปลูกมันขายพี่น้องเอ้ยใครกว่า
ยังเป็นป่าสิ
ใครกว่าอยู่ซื่อๆพี่น้อง
สมัยก่อนพี่น้องกันไม่เท่ามันหาเงินได้หาเงิน
เออเดี๋ยวจอดตรงนี้แม่ลงแล้วจะจะไปจอดสู่บนห่มเด้อ
อ่า
เดี๋ยวสิลงนี้
เขาทางไหนวะนี่เขาทางนี้
แม่เขา
เต้ประตูนบ่
เออในประตูตัวนี้ เดี๋ยวหญ้าขึ้นนี่เดี๋ยวสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง
อืม
เออ
แม่เฒ่าสิไป
เกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อ
จอดขานี้ก็ได้นะบนทม
ว่าจะไปจอดห่ม
บอก
อืม
ไปย่างมาเนาะ
เบิ่งกอดกอดขาถ่ายเอานั่นลงเด้อ
เออเดี๋ยวเราลงลงแม่
อ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ป้าบอกไก่เฮา ลุยด้วยอีซี่ อันนี้ก็จะเป็นกระสอบที่เฮามาใส่หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าโป่งพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นมาเอาหญ้าอันนี้ อันนี้ก็เป็นดินแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยพวกหญ้าหอดพุ่นแหละ เพิ่นสิปลูกมันขายพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆอยู่ อันนี้ก็สิเป็น ค่ายทหารพี่น้อง เราไก่เฮามาเกี่ยวเขาส่วนแม่เกี่ยวหญ้าส่วนแม่เฒ่า
เด้อบนคุกแม่โอบเด้อ
นั่งหน่อยก็มาพี่น้องนั่งลอยหน่อย
เขาต้มขาว
ขนมเสียจับไปจับมาในมือพอ
นั่นไม่ได้คือเสียลูก
วันอยู่ในท้องเสือนะปะจักเลย
กบลงลูก โอ้ย ส่วนมันบ่ทันได้สมบูรณ์
ตะกี้นะทางโอเมื่อนั้นไม่ได้ทางเนาะมันหยามันโป่งเลย
นั่นยังเป็นป่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ตะ
ขอก่อน
ยังเป็นป่าอยู่พู
มาเดทกันพี่น้องไอเดทกันอยู่ป่า
ป้านมข่อย
โอ้ยว้าว
มันออกเนาะ
เจ้าหญิงเขาป่าพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าว่าเจ้ายิ่งเขาป้าพี่น้อง มาโซ่โดยเฉพาะได้เหมือนนี่ มาโซ่อยู่ป่า ป้าขอขึ้นงามเถอะเหมือนนี่ หยอกตัวเองก็เป็น
มึง
หาบอกไก่พี่น้อง ป้าพี่น้องเกี่ยวเขาก็ไม่เฒ่า โดยแป๊บนึงลูก
หลอกละแข้ง อยู่หันแล้ว
ฮะ กินโลดน้ำนะ กินโลดน้ำนะลูก
ไก่เกี่ยวเป็นอยู่บ่เนาะ
<laughs>
เออ
เอาไก่เกี่ยวเป็นอยู่บ่ไม่ต้องทำ เจ้าซ้ายอยู่
ขึ้นเกี่ยวเข่าแล้วไง
เจ้าชายกับเจ้าหญิงมา
มาเกี่ยวค่ะมาเกี่ยวเนี่ย
มาเกี่ยวหญ้าอยู่ป่า
ป้าหยาขึ้นลาให้งัวมากินโหลดแต่สิคักเนาะ
บ่มีภูเขา มันมีภูเขาใช่
เลี้ยงงัวใส่นี้โหลดเป็นยังทำไมเนาะให้มันกิน
ปล่อยมันน่ะนั่น
เออเลี้ยงใส่ได้นะคันมีภูเขาดิ
มีหน้ามีภูเขา
อืม
บ่มีหน้า
ปลูกได้เนาะแม่หยานี่เนาะ
เห็นพี่น้องไอ้ไก่กัน พอได้อยู่
ตัวมันน้อยก็อย่าเกี่ยวก็เคย
งัวแหงหมักแล้วนี่
โอ้ยหยาบปลูกไว้
อืม
คอยชื่อของละเทนในมันนั่น จะว่ามันจกทงนี่
หญ้าปลูกพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
เนี่ยแม่เฒ่าปลูกปีกายนั่นเด้ แล้วบ่มีผู้ใดมาอยู่หน้าเลยแม่เฒ่าป้า
อืม เบาไก่แล้วสิมาอยู่นานี่ จะคู่ว่าอยู่นาเคยมาถ่ายงัวถ่ายควาย <laughs> ถ่ายควายออกลูกเนาะ
เจ้า งามเจ้าเก่าแหละเดี๋ยวเจ้าให้คอยแหลนไป
แล่นไปเลยอีกได้
คอยอยู่ผู้เดียวคอยน่ะอยู่ผู้เดียวก็ได้
เออ
<laughs> อยู่เดียวกันได้เห็นไหม
อยากน้ำลูกน้ำเมียเนี่ย
ใช้ที่ใช้ห้าม
มาเกี่ยวข้าวเดียวก็เต็มเนาะอันนี้เนาะ มันบักใหญ่นางหยากะ
เดี๋ยวจะท้องสอบเขา
อีลอยมันจมอยู่จักไผเอาขนมเฮา ไผละมาแกงขนมเฮาถิ่มนี่เพิ่นจับไว้ในมืออยู่ขนมเสีย อย่ากลัวจะสิตายเลย
ร้อยปีก็คือเขาเขาจะ
เออคือผู้เฒ่ามาเกิดมันแล้ว ไผละแกงขนมเฮาถิ่มนี่แท้เพิ่นคือสิลงบอนไว้เฮาหาก็กินอันเดียว
กินเนาะ แล้วเฮาบ่ได้เกี่ยวแล้วมันมันนั่นมันแห้งมันตายเห็นบ่
อืม อืม
อืม
มันก็ดีแนวหนึงเนาะมันแห้งมันตายกับไข่กว่ามันอันนั้นนะ มันใหญ่ไปเลยเห็นนะ จักสิเฮ็ดนะได้ว่ามันใหญ่แล้วมันก็บ่อยากกินแล้วงัว
ง่วงก็จะกินยาอ่อนแล้ว
อืม
ก็คนนะใช่
คือเจ้าหั่นแหละเนาะ อยากกินแต่ผู้สาวน้อย
โอ้
<laughs>
ยถ้าเห็นว่าคนเก่าสิบปีไปเอาผู้สาวสาวสองไก่เนาะ
เออ ขยันสิข่อยบ่
ใช่
เออ
แต่ว่าผู้ใดเนาะ
บ่เลยเฮาบ่เป็นอันนั้นแน่
<laughs> เฮากว่าหันอีก <laughs> โดย หมดข่าวใช้
ยึดไปเลยครับ
เอาละพี่น้องคลิปนี้แล้วเรื่องสิได้คอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาแก่หยาซอยแม่เฒ่ากันพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขสุขคนเด้อพี่น้อง กราบสบายดีจ้า